เรื่องของคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์กันหน่อยนะครับห่างหายไปนานประมาณ1ปีพอดิบพอดีนะครับหลังจากที่ไปรักษาตัวอาการป่วยที่ต่างประเทศล่าสุดวันนี้มีภาพแรกของคุณชูวิทย์หลังเดินทางกลับถึงเมืองไทย เป็นภาพกับคุณสันธนะประยูรรัตน์ครับคุณชูวิทย์คือคนที่ใส่หน้ากากอนามัยนะฮะร่างกายซูบผอมไปพอสมควร ผมเผ้าก็อาจจะไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับนั่งอยู่บนรถเข็นแล้วก็จับมือกับคุณสันธนะประยูรรัตน์ซึ่งสองคนนี้ถ้าคุณผู้ชมจำกันได้เคยท้าตีท้าต่อยกันมานะสมัยก่อนจำได้ไหมฮะ บุกไปถึงโรงแรมเดวิสกัน มีประเด็นเรื่องโอ้โหเยอะฮะนี่ถ้าจำกันได้นะฮะ เนี่ยโอ้โห ถึงขั้นจะท้าขึ้นเวทีมวยกันมาแล้วอ่ะคุณผู้ชมฮะแต่วันนี้บรรยากาศเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงคุณผู้ชม คุณสันธนะประยูรรัตน์อดีตนายตำรวจสันติบาลครับจริงๆวันนี้เนี่ยมาคุยกับผมที่ช่องวันก่อนแล้วก็เดินทางนะฮะไปเจอกับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ คดีคือคุณสันธนะบอกว่าฟ้องคุณชูวิทย์ไว้เพียบเล่าให้ผมฟังเนี่ยฟ้องเพียบเลยหมิ่นประมาทเพราะตอนนั้นคุณชูวิทย์แถลงทุกวันก็ฟ้องไล่ฟ้องไล่ฟ้องไล่ฟ้องนะฮะในความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาหลังศาลอาญากรุงเทพใต้และศาลแขวงพระนครใต้เนี่ยนัดทั้งคุณสันธนะและคุณชูวิทย์มาศาลในวันนี้ หลังขึ้นศาลเสร็จเรียบร้อยครับวันนี้คุณสันธนะมาให้สัมภาษณ์นะฮะคุณดุ๊กภูมินก็ไปเกาะติดเรื่องนี้นะครับบอกว่าในส่วนความผิดที่อยู่ในชั้นพิจารณาของศาลแขวงพระนครใต้ คุณชูวิทย์รับสารภาพทั้งหมดศาลก็มีคำสั่งพิพากษาลงโทษแต่ในส่วนความผิดที่ชั้นพิจารณาของศาลอาญากรุงเทพใต้คุณชูวิทย์ปฏิเสธความผิดนะครับก็ต้องสู้กันไปตามกระบวนการซึ่งคุณชูวิทย์เนี่ยขอยื่นประกันตัวศาลไม่ได้คัดค้านเนื่องจากว่ามีอาการป่วย ยอมรับครับคุณสันธนะบอกว่าตั้งใจไปเจอคุณชูวิทย์ เพราะคิดถึงไม่ได้เจอกันนานนับปี ส่วนตัวได้พูดคุยกันตามลำพังกับคุณชูวิทย์นาน1ชั่วโมงในทุกๆเรื่อง ได้ข่าวมาว่าคุณสันธนะได้คุยถึงประเด็นคนดังที่กำลังเป็นข่าวอยู่ในขณะนี้กับคุณชูวิทย์ด้วยนะครับและคุณชูวิทย์ได้เอ่ยขอโทษคุณสันธนะถึงเรื่องที่ผ่านมาที่พูดให้คุณสันธนะเสียหายเพราะไปฟังข้อมูลจากบุคคลอื่น ส่วนตัวคุณสันธนะบอกครับยังไม่ยกโทษหรือถอนฟ้อง คดีความก็เป็นไปตามขั้นตอนยกเว้นคุณชูวิทย์จะรับสารภาพผิดทั้งหมดทุกคดี และเจ้าตัวยังมีชีวิตอยู่หลังจากนั้นค่อยว่ากันอีกทีครับ
วันนี้เขาขอโทษผม นะเขาก็รับสารภาพว่าบางสิ่งบางอย่างที่ได้ยินได้ฟังได้ทราบมาและพูดทำให้ผมเสียหายเนี่ยเขาก็ไม่ได้ฟังได้ท่วนที ไม่ได้ทราบข้อเท็จจริงทั้งหมดก็ไปฟังจากคนอื่นมา ไม่ก็คือไม่คดีก็คดีความก็ดำเนินต่อไปนะถ้าเขาจะรับสารภาพทุกคดีก่อน ถ้าถึงวันนั้น แล้วเขาอยู่ถึง วันนั้นผมคงจะบอกได้ เพราะเขาเพิ่งรับสารภาพมาคดีเดียวที่ถึงชั้นศาลยังมีคดีอื่นที่จะตามมาอีก
คุณสันธนะบอกด้วยนะครับว่าวันนี้ที่เห็นภาพที่จับมือกับคุณชูวิทย์เนี่ย ก็ไม่มีอะไรครับขอตอบแค่ว่าตัวคุณชูวิทย์ยังอุ่นอยู่นะฮะ ไม่รู้ว่ามีนิ่งนี่คืออะไรนะ ผมก็ไม่อยากจะตีความสักเท่าไหร่ก็แล้วกันนะฮะส่วนที่คุยกันก็ถามไถ่เรื่องอาการป่วยด้วยนะครับคุณชูวิทย์ก็อัปเดตบอกว่าคุณหมอเนี่ยไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้นะที่เป็นมะเร็งนะครับก็ต้องประคับประคองอาการกันไปแล้วคุณชูวิทย์ยังฝากคำขอโทษไปถึงคุณสนธิลิ้มทองกุลด้วยครับ
ช่วยบอกกับพี่สนธิลิ้มด้วยว่าผมขอโทษ อันนี้เป็นคำพูดที่เขาฝากให้พูดนะไม่ใช่ผมพูดเองก็สุดแล้วแต่ทางพี่สนธิก็ได้รับฟังคำนี้จากปากผมที่เห็นเขาก็ เหนื่อยพอสมควรเขาก็บอกว่าการรักษาเนี่ย คงไม่หาย แต่ก็รักษาแบบประคับประคองเขาพูดนะไม่ใช่ผมพูดเขาบอกผมบอกคิดว่าน่าจะเป็นช่วง เวลาสุดท้ายของเขา
ขณะที่ทีมงานของคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับบอกกับเราว่าคุณชูวิทย์เนี่ยเดินทางมาถึงเมืองไทยตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามนัดของศาลนะครับโดยคดีช่วงเช้าวันนี้เนี่ยคุณชูวิทย์รับสารภาพไปศาลปรับ 5,000 บาทนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยนะครับวันที่ 17 ธันวาคมปีนี้นอกจากนี้อย่างที่เห็นที่หน้าจอครับคุณชูวิทย์ยังไม่พร้อมที่จะออกสื่อหรือว่าให้สัมภาษณ์ใดๆนะครับจนกว่าร่างกายจะดีขึ้นคุณชูวิทย์ก็ฝากขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนเป็นอย่างสูงที่ยังระลึกถึงสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงให้ดำรงชีวิตมาได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็รักษาสุขภาพด้วยนะฮะสำหรับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News